แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมมีวิธีการวางโกจิต้าโดยที่เราไม่ต้องเปลืองช่องเอาโงกุลแล้วก็เบจิต้าเข้าไปด้วยนะครับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันในเกม Roblox แบบ All Star Tower Defense เหมือนเดิมนะครับวันนี้อย่างที่รู้เลยครับว่ามีตัวใหม่เข้ามาเนาะนั่นก็คือโกจิต้าครับแล้วทีนี้เนี่ยโกจิต้ามันเป็นตัวตีบนไงแล้วก็เราเนี่ยมีตัวแบบว่าตัวโหดอยู่แล้วอ่ะตัวตีบนที่โหดอยู่แล้วนั่นก็คือมิฮอว์คครับจึงเกิดคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะมากนะครับว่าพี่ครับพี่ครับมิฮอว์คกับโกจิต้าเนี่ยสรุปว่าใครดีกว่ากันครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปตอบคำถามคำถามนี้กันแล้วก็เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมมีวิธีการวางโกจิต้าโดยที่เราไม่ต้องเปลืองช่องเอาโงกุลแล้วก็เบจิต้าเข้าไปด้วยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับสูตรวางโกจิต้าโดยที่เราไม่ต้องใช้โงกุลกับเบจิต้าเนี่ยนั่นก็คือเราต้องไปเล่นกับเพื่อนนะครับทุกคนสูตรลับที่ไม่ลับนะครับซึ่งสมมติว่าเราเข้าไปสามคนใช่ไหมล่ะทุกคนเราก็ให้คนที่สามอ่ะเอาโงกุลกับเบจิต้าเข้าไปให้เราเว้ยแล้วทีเนี้ยพอเราใช้งานเพื่อนคนนั้นเสร็จก็ให้เพื่อนกดออกครับแล้วก็โกจิต้าที่เราวางไปเนี่ยที่เราใช้ฟิวชั่นไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะไม่หายไปครับเพราะว่าตัวโกจิต้าเนี่ยมันเป็นตัวของเรานะครับทุกคนแล้วเราก็จะไม่ได้เปลืองช่องในการเอาตัวพวกนี้มานะเราก็จะเท่ากับว่าเอาโกจิต้ามาแล้วก็เอาตัวแบบ meta อีกห้าตัวเข้ามานะเพื่อทำให้เราเนี่ยถึง wave สูงๆได้นะแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางตัวละครก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโกจิต้าแล้วก็มิฮอว์คเนี่ยอะไรจะดีกว่ากันนะครับทุกคนความสามารถมันจะแตกต่างกันเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ skip ไปตอนที่ตังผมพร้อมที่จะอธิบายเลยแล้วกันเนาะไปเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับตังเราก็มากพอแล้วนะครับที่จะวางโกจิต้าแล้วก็มิฮอว์คเปรียบเทียบกันนะครับก่อนอื่นนะทุกคนผมอยากให้เราเปรียบเทียบกันในตรงที่ราคาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะสมมุติว่าเราใช้สูตรที่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือว่าให้เพื่อนแบกโงกุลแล้วก็เบจิต้ามาเนี่ยเราสามารถวางโกจิต้าได้ตั้งแต่ขั้นแรกนั่นก็คือ สองพันห้าร้อย ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองวางโกจิต้าเลย สองพันห้าร้อย ปุ๊บเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลืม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 วางฟิวชั่นโอเควางฟิวชั่นเสร็จแล้วอ่ะเราวางไปก่อนเลยเสียปุ๊บ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแล้วก็วางมิฮอว์คครับเดี๋ยววางมิฮอว์คข้างๆกันเลยก็ได้อ่ะนี่ครับพอเราวางมิฮอว์คลงไปครับดูราคา สองพันห้าร้อย กับขั้นที่จะต้องอัพต่อไปครับขั้นที่ต้องอัพของโกจิต้าต่อไปเนี่ยก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับส่วนมิฮอว์ค สามพันเจ็ดร้อย คือเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่วางเลยมิฮอว์คจะมีราคาที่สูงกว่าเรียกได้ว่าเยอะมากๆเกือบครึ่งๆเลยตอนวางแต่ว่าตอนนี้จะห่างกัน หนึ่งพัน นะอ่ะแล้วขั้นหนึ่งครับเราอัพขั้นหนึ่งไปปุ๊บฝั่งมิฮอว์คอัพขั้นหนึ่งไปปุ๊บนี่ครับก็ยังห่างกันอยู่ หนึ่งพัน เช่นเดียวกันครับในเรื่องของราคาทุกคน ดูนี่ นะตรงราคาก็ต่างกัน หนึ่งพัน เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปครับปืบ สี่พันห้าร้อย ของมิฮอคเราเท่าไหร่ปืบนี่ครับตรงนี้ยิ่งต่างกันเพิ่มขึ้นครับต่างกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องราคาเราจะเห็นได้ว่าโกจิต้าเนี่ยนะครับถูกกว่าเยอะมากๆพอรวมๆกันแล้วเนี่ยถูกกว่าประมาณ ห้าพัน หกพัน เลยมั้งนะครับโดยประมาณ หกพัน นี่แหละทุกคนคิดว่าผมคิดว่านะคือเราสามารถสร้างโกจิต้าได้แปดตัวในขณะที่เราอาจจะสร้างมิฮอคได้สักประมาณ สี่ห้า ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องตังเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องหรืออะไรยังไงประมาณนี้ทุกคนไอโกจิต้าเนี่ยถูกกว่าแน่ๆครับทีเนี้ยเรามาดูการตีดีกว่าครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับทุกคนในส่วนของ damage เนี่ยผมจะไม่เปรียบเทียบแล้วกันเพราะว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้ว่ะทุกคนเพราะว่ามิฮอคเนี่ยมันเลเวลแปดสิบนะครับแล้วก็โกจิต้าเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งเอาความจริงมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกทุกคนเลเวลนะแต่ว่ามาดูดิอ่ะดู damage ก็หน่อยแล้วกันครับ damage ของโกจิต้าเนี่ยขนาดเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะยังอยู่ที่ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพันแปดสิบแปด ครับทุกคนแล้วก็มาดูมิฮอคครับมิฮอคเนี่ยเลเวลแปดสิบอยู่แค่หกร้อยห้าสิบสามนะครับ damage ถือว่าต่างกันมากถ้าเกิดได้ buff นี่คือยิ่งฉีกเลยครับคือได้ buff เนี่ยโกจิต้าจะแรงประมาณ สามพันสี่ร้อย ครับมิฮอคจะแรงอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับทุกคนทีเนี้ยความแรงที่มันต่างกันเราต้องดูอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่มันทำ damage ครับเวลาที่ทำ damage ของมิฮอคนะครับมันจะอยู่ที่นี่ครับสามวินาทีครับส่วนโกจิต้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีนะครับทุกคนซึ่งมิฮอคเนี่ยสามารถทำ damage ได้ประมาณสองครั้งเศษๆ <laughs> โกจิต้าถึงทำ damage ได้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือขอบเขตการโจมตีครับทุกคนเราอาจจะเห็นได้ว่ามิฮอคอ่ะเดี๋ยววงไกลจริงครับวงมันไกลกว่าจริงๆแต่พอเราดูดีๆครับทุกคนวงของมิฮอคที่ไกลเนี่ยดูครับสมมติมิฮอคทำ damage มาทีนึงเนี่ยโดนทีละสองตัว นี่ครับเดี๋ยวรอดูเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ยังไม่โดนเลยทุกคน เนี่ย โดนทีละสองตัวเองครับถ้ามันยิงอย่างนี้นะก็โดนสองตัวแต่ถ้ามันหันมาทางนี้เออก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามิฮอคแม่งมันอยู่ที่จังหวะด้วยครับบางจังหวะที่แบบมอนนัวๆอ่ะสมมติ wave ท้ายๆนะเราลองจินตนาการ wave ท้ายๆที่มอนแบบเดินอยู่ตรงเนี้ย เดินอยู่เต็มเลยเนี่ย ดูดิขอบเขตของมิฮอคอยู่แค่นี้ครับต่อให้มิฮอคหันหน้ามาอย่างนี้ มันก็อยู่ประมาณนี้ดูดูเมาส์นะน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับซึ่งโดนไม่กี่ตัวครับทุกคนแต่ว่าทีเนี้ยเรามาดูที่โกจิต้าครับปืบเป็นไงคือแบบต่อให้มันหันซ้ายหันขวาสมมติมันหันกลับหลังก็เหอะนะมันน่าจะประมาณเนี้ยเออน่าจะประมาณเนี้ยนะครับถ้าเทียบเอาจริงๆแล้วผมคิดว่าโกจิต้าทำ damage ใส่มอนได้เยอะมากกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองยืนตรงนี้ดูครับสมมติเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมวางแป๊บอ่าฟิวชั่นเดี๋ยวนะ โอเคฟิวชั่นปาบเข้าไป นี่ครับแล้วก็ใช้มีฮอค นะครับ ปืบเข้าไป อ่ะแน่ๆแหละมีฮอคตรงนี้จะคุ้มหน่อยนะทุกคนมันแล้วแต่ด่านด้วยนะถ้าด่านที่ยาวๆอย่างเงี้ยมีฮอคอาจจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าเอาจริงๆคือลองนับดิความยาวของมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับถึงตรงนี้ใช่ไหมเรียงๆกันก็น่าจะได้แบบ สิบยี่สิบ ตัวนะครับแต่ถามว่ามันต่างกับโกจิต้ามากไหมทุกคนดูดิปาบโอ้ยยัง อัพก่อนอัพก่อนนี่ครับปาบเข้าไปลองคิดสภาพที่โกจิต้าหันไปข้างหน้าดิ เออพอมันหันไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันตีได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็อ้อมอย่างนี้เลยครับแล้วก็สมมติว่ามอนเดินมาถึงนี่นะโอ้โหดูดิ ขอบเขตที่โกจิต้าจะตีโดนมอนครับ โคตรเยอะทุกคนบอกเลยแล้วรวมกับการที่เราหมดปัญหาในการที่จะแบกตัวโงกุลกับเบจิต้าเข้ามาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโกจิต้า โอ พี กว่าเห็นเห็นทางส่วนตัวผมนะผมเชียร์โกจิต้าครับแต่ว่าเราแค่ต้องมีเพื่อนคนที่สามหรือคนที่สี่ช่วยแบกตัวโงกุลกับเบจิต้าเข้ามาให้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็แบบทำหน้าที่เสร็จก็ให้เพื่อนออกอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนผมคิดว่าโกจิต้าเนี่ยถ้าเราเล่นดีๆนะถ้ามีเพื่อนเล่นนะผมคิดว่ามันเป็นตัวที่แบบเปลี่ยน meta ได้เลยครับทุกคนทีมเราเนี่ยจะสามารถโหดขึ้นได้เยอะมากผมจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่าสมมติผมวางโกจิต้าเต็มนี่นะทุกคนแล้วเรา buff นะครับถ้าเวลแปดสิบเนี่ยมัน สามพันสี่ร้อย ใช่ไหมทำ damage พร้อมกันอ่ะแปดตัวบึ้มเข้าไปทีนึงทำ damage ประมาณ สามหมื่น ครับทุกคนลองคิดดูดิคือคือคือตัวที่อยู่ในขอบเขตมันเนี่ยโดนเข้าไปตัวละ สามหมื่น บึ้มบึ้มบึ้มแล้วหกวิครับหกวิก็เดินมาได้ประมาณครึ่งทางก็บึ้มลงอีกทีนึงแล้วก็มาแถวประมาณนี้ก็หกวิก็บึ้มลงอีกทีนึงแล้วถึงตรงเนี้ยมันก็หันหน้ากลับมาเออตอนนี้ต้องใช้จินตนาการตามผมนิดหน่อยนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าเล่นเว็บท้ายๆเดี๋ยวมันจะอธิบายยากครับมันจะนัวไงเออเนี่ยกว่าจะเดินผ่านโกจิต้าไปผมว่ามันบึ้มได้ประมาณสี่ครั้งนะครับซึ่งสี่ครั้งถ้าเรามี buff เนี่ยครั้งละ สามหมื่น ถ้ามันบึ้มพร้อมกันทั้งแปดตัวนะครั้งละ สามหมื่น รวมกันก็ประมาณแสนสองใช่ไหมล่ะโอ้โหผมบอกเลยว่าอลังการจัดๆสมมติมีฮอกนะเราลองมองภาพมีฮอกลองปรับ first ดิมีฮอกจะตีตัวท้ายใช่ไหมล่ะสมมติมีฮอกมองตามตัวท้ายครับตัวที่ไกลที่สุดอะหันมานี่ตีปืบเนี่ยโดนไม่กี่ตัวครับแต่เทียบกับโกจิต้าที่หันกลับมาโอ้โหโดนนี่แบบนี่เลยโดนทุกคนในวงในแถวนี้เลยเป็นไงก็สรุปนะครับผมคิดว่าโกจิต้าแม่งดีกว่ามีฮอกกว่าทุกคนเอาจริงเออถ้าเรารู้จักเล่นให้รีดประสิทธิภาพให้มันดีที่สุดได้นะครับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้แหละมาไขข้อสงสัยว่าเออสรุปโกจิต้ากับมีฮอคอะไรดีกว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยคิดว่าเอ้ยมีฮอคคุ้มกว่านะพี่หรือว่าโกจิต้า คุ้มกว่าอะไรไงอย่างนี้นะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชียร์โกจิต้าแบบเต็มๆเลยว่ะทุกคนณตอนนี้นะเอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะมาไขข้อสงสัยกันเกี่ยวกับความสามารถของมิฮอว์คแล้วก็โกจิต้าแล้วก็วิธีการวางโกจิต้าแบบโกงๆนะครับทุกคนโอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยเพื่อที่เรามี trick อะไรดีๆหรือว่ารีวิวตัวใหม่หรือว่า stream นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย